วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์
ครับสวัสดีครับผมชื่ออนุอมฤกนะครับอยู่บ้านเลขที่519หมู่ที่2บ้านหลานค่ายตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ก็ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรนะครับก็ทำมาได้สัก10 ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปทำงาน เป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับด้วยความห่วงใยที่บ้านแล้วก็ ประกอบกับ ระยะเวลาทำให้เรารู้สึกอิ่มตัวอยู่ที่ต่างประเทศก็เลย หันกลับมา ทำอาชีพเกษตรโดย มีแนวคิดของประเทศเกาหลีที่เขาใช้ เทคโนโลยีในการทำเกษตรก็คิดว่า จะเป็นอะไรที่มาพัฒนา อาชีพดั้งเดิมของครอบครัวและของ ตัวเรา ให้ยั่งยืนและมั่นคงได้ครับ ปัจจุบันก็ ประกอบอาชีพ เกษตรครับเกษตรผสมผสานทำกับครอบครัวครับในพื้นที่15ไร่ โดยที่เป็นแปลงที่ใช้ทำเป็นต้นแบบเริ่มแรกที่ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดั้งเดิมให้กลับมาทำเกษตรแบบผสมผสานครับ ก็จะมีการปลูกพืชหลายอย่างครับพืชยืนต้นพืช สวนครัวแล้วก็มี ที่นาด้วยครับ ส่วนตัวผมเองนะครับตอนนี้เป็นประธานกลุ่มผักแปลงใหญ่ ก็ ทำอยู่ในแปลงเนื้อที่15ไร่นี่แหละครับก็จะเป็นผักหลายอย่าง ผสมผสานแล้วก็ เห็นว่าตัวเองทำแล้วเกิดความมั่นคง แล้วก็มีตลาดรองรับที่ดี ก็เลยชักชวน เพื่อนๆ ในหมู่บ้านใกล้เคียงให้มา จับกลุ่มกันรวมตัวกัน จะตั้งเป็นกลุ่มผักเป็นใหญ่โดยได้รับการสนับสนุนจาก เกษตรอำเภอครับแล้วก็มีการแนะนำเป็นพี่เลี้ยงที่ดี จัดหาตลาดให้ทางสวนเราก็ มีการ พูดคุยปรึกษาหารือชักชวนให้มาเปลี่ยนแปลงและ ปรับปรุง วิธีคิดเพื่อจะมาทำเกษตรร่วมกันเพื่อจะได้สร้างเครือข่ายที่ยั่งยืนในการทำเกษตร เพื่อจะได้มีบางส่วนในการที่จะ ได้ผลตอบแทนจากผลผลิตทางการเกษตรมาใช้ในชีวิตประจำวันและอีกบางส่วนเป็นผลตอบแทนเพื่อ ใช้เป็นเงินเก็บในประจำปีก็ นี่ก็เป็นการบริหารจัดการหลักของสวนที่คำนึงอยู่ตลอดเวลาครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดเสมอก่อนที่ผมจะมาทำเกษตรแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมริเริ่มก็คือหนึ่ง ผมมีแนวคิดอย่างหนึ่ง ว่า10กรัม10อย่างอย่างละ10บาท มันหมายถึงว่า ผมจะทำของให้ได้10อย่าง แล้วเก็บให้ได้อย่างละ10 กรัม แล้วไปขายให้ได้กรัมละ10 บาท วิธีคิดผมเนี่ยผมเชื่อว่าความหลากหลาย ในสิ่งที่ผมทำอ่ะผมสามารถให้คนเลือกได้ว่าเขาจะอยากได้อะไรจากผมเพราะว่าผมมีของทั้ง10 อย่าง อย่างน้อยๆผมก็ได้เงินจากเขาแล้วล่ะสัก2 ถึง 3 อย่าง ต่างจากคือปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่มีอยู่อย่างเดียว เราไปต่อรองก็ไม่ได้ ไปคาดหวังกับสิ่งอื่นก็ไม่ได้ อันนี้ต้องขอยกไปให้ศาสตร์พระราชานะที่ เศรษฐกิจพอเพียงครับก็เอามาปรับปรุงต่อยอด นี่แหละครับจนทุกวันนี้ครับที่สวนผมปลูกของเยอะมาก น่าจะ10 20 20กว่าชนิดนะครับ มันก็เลยมีตัวเลือกให้กับ ลูกค้า เยอะ ในการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีต่อผมเอง ส่วนอีก กิจกรรมหนึ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือ เป็นกำลังผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยภูมิครับ ตอนนี้ก็เป็นผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าวนาปรัง 49 กข 49 ครับ ก็ เป้าหมายก็คือ จะทำให้ได้ไร่ละ1 ตันครับ แต่ที่ผ่านมาก็ทำไปแล้วอยู่ที่ 700 กิโลครับ ก็ถือว่าก็โอเคครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่เพิ่งหัดทำครั้งแรก ตอนนี้ก็มีแผนจะเริ่มดำอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่า อยากปรับเปลี่ยนพื้นที่เดิมแล้วก็วิธีคิดเดิมๆที่เคยทำมาครับ ให้หันมาใช้เทคโนโลยี แล้วก็ มีการเก็บเกี่ยวผลผลิต ขายในรูปแบบที่เพิ่มมูลค่าที่มากกว่าเดิมครับ ที่ผมได้มาปรับเปลี่ยนแปลงก็คือ เรื่องการทำนา เมื่อก่อนก็จะเป็นการ ไถ แล้วก็หว่าน แล้วก็กลบ แล้วก็รอฝน ปัญหาที่เกิดก็คือ เราต้อง รอฝน ถ้าฝนไม่ตก ข้าวก็ไม่เกิด ปริมาณผลผลิตก็ไม่ได้ ต่อมาพัฒนาก็คือ ไถ แล้วใช้เครื่องหยอด พอใช้เครื่องหยอดปั๊บลดต้นทุนการใช้แรงงานหว่านข้าว แล้วก็รอฝน ปัญหาที่เกิดก็คือ รอฝน ทีนี้ จนมาตกผลึกตอนนี้นะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจ ซื้อ รถดำนา พอได้มาเริ่มทำนะครับ ก็รู้สึกว่ารถดำนาตอบโจทย์สุดแล้ว เพราะว่าทั้งด้านคุณภาพ ทั้งด้าน ศักยภาพ ทั้งด้าน ประสิทธิภาพของตัวเครื่อง แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะดีมาก ผมคิดว่ารถดำนาเนี่ยครับ พอซื้อมาแล้วมันตอบโจทย์ทุกอย่าง แล้วมันก็คุ้มกับการลงทุนมากครับ เพราะว่าเวลาเอาข้าวไปขายเมล็ดพันธุ์ที่มันมีการปักดำที่มันมีกระบวนการเกิดที่อย่างสมบูรณ์ไม่แออัดไม่เบียดกันเกินไปนะครับ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ออกมาก็ดี ถ้าเอาไป เข้าโรงสีโรงสีก็ไม่ติโรงสีก็ชมว่าเม็ดสวย แล้วก็การบริหารจัดการในแปลงก็จะง่ายกว่า ส่วนที่แปลงของเรานะครับ เดิมทีก็จะเป็นสพก เครือข่าย ของนาแปลงใหญ่ครับ โดยทางเกษตรจังหวัดได้เคยพา กลุ่มสมาชิกเข้ามาสำรวจดูพื้นที่เข้ามาศึกษาดูงานครับ แล้วก็จะมีเครือข่ายมีสมาชิกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับมา หาแนวคิดหา วิธีทางในการประกอบอาชีพในสวนของตนครับ ส่วนกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ก็จะมี1ครับ เกษตรอำเภอหนองบัวระเหวครับ2กรมชลประทาน 3ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ชัยภูมิที่เราทำเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวครับ 4กรมพัฒนาที่ดินครับที่มาสอนทำปุ๋ยหมัก 5 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิครับที่มาตรวจมาตรฐานของแปลงทั้งที่สวนเราก็จะมี GAP อยู่ 3 ตัวหลักๆก็คือผักหวานกล้วยและก็ฝรั่งกิมจูครับ ส่วนตัวผมเองก็ได้นำแนวคิด BCG โมเดลมาปรับใช้กับการทำนานะครับ โดยการคัดเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่มีการ ไถกบตอซังนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์มาฉีดเพื่อช่วยย่อยตอซัง แล้วก็ให้เกิดเป็นปุ๋ย อินทรีย์ในแปลงนะครับ เพื่อลดการเผาตอซังที่เป็น เกิดปัญหามลภาวะ PM 2.5 นะครับ ส่วนระบบน้ำก็ใช้เป็นระบบน้ำ ที่โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำเข้าแปลง แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ สูบขึ้นไปกักเก็บไว้ บนแท้งน้ำขนาด 20,000 ลิตรครับ เพื่อ จะทำการแจกจ่ายเข้าไปในพื้นที่ของสวนผลไม้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีการใช้โดรนครับโดรนทางการเกษตรเพื่อ นำมาพ่นสารชีวพันธุ์พ่นน้ำหมักเพื่อลดการ ใช้เครื่องจักรที่ มีส่วนของน้ำมันหรือควันที่ทำให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ ยังช่วยในการย่นระยะเวลาในการทำงานของตัวผมเองด้วยครับ การบันทึกข้อมูลผมใช้แอปในการบันทึกข้อมูลนะครับ เพื่อ คาดการณ์ราคาตลาด หาข้อมูลต่างๆ สภาพอากาศ สภาพภูมิอากาศ แล้วก็ช่วงจังหวะราคา ช่วงราคาต้นทุนของปุ๋ยสารชีวพันธุ์แหล่งที่มา แล้วก็แหล่งข่าวสารข้อมูลจากพี่ๆน้องๆเกษตรทุกท่านที่มีการได้นำมาแชร์ในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ช่วงเวลาราคาตลาดนะครับ ก็มีการเข้าไปเสาะหาราคาตลาด เพื่อจะได้ตรงกับช่วงเวลาที่เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เพื่อจะได้ ผลตอบแทนที่สูงยิ่งขึ้นในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวครับผมส่วนองค์ความรู้ต่างๆนะครับทางสวนผมก็พร้อมเสมอครับ พร้อมที่จะเปิดรับและก็แลกเปลี่ยน ข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆผมเองอาจจะทำไม่ ถูกต้อง 100% ก็อยากจะได้ข้อมูลจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรท่านใดอยาก มารับข้อมูลอยากมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็ที่สวนผมก็โอเคครับยินดีครับผม ทำเกษตรให้มั่นคงแล้ววันหนึ่งเราจะมั่งคั่งครับผม
ลูกชายก็เขาก็ขยันขันแข็งอยู่ดอกเขามักทางเกษตร เลี้ยงปลูกบักแตงเลี้ยงนาเลี้ยงข้าวนี่เขาคือถนัดเลย มีเงินนิดๆน้อยๆก็มาออกรถ ดำนา ซื้อเครื่องเพาะกล้าอิหยังซี้ล่ะบัดนี้ก็ชักชวนกลุ่ม ในหมู่บ้านเราอิหยังจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เป็น smart นำบัดนี้เขาก็มักเฮ็ดหมู่นี้นำก็อวยพรให้เขาไปในทางที่เขาชอบเขามักให้ ดี ให้ดีแล้วก็ให้นำกลุ่มไปให้เจริญก็สิได้พัฒนาเมล็ดพันธุ์เรา ไปของหนองบัวระเวเราของ ชัยภูมิเราให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป
นายอนุ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่มีความมุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพผลผลิต แล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาประยุกต์ใช้ ในพื้นที่เกษตรของตนเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิต ที่จะนำออกสู่ตลาด แล้วก็ได้ชักชวนชาวบ้านกลุ่มเกษตรกรเข้ามาร่วม มาศึกษาในเทคโนโลยีที่ได้นำเข้ามาให้องค์ความรู้กับชุมชน เป็นอย่างดีได้เอาไปต่อยอด ซึ่งตอนนี้ในชุมชนก็ได้มาศึกษาแล้วก็ได้ นำไปประยุกต์ใช้เหมือนกับนายอนุ ส่วนเรื่อง ด้านการพัฒนาท้องถิ่นนายอนุเนี่ยก็ได้เข้าร่วมพัฒนาอยู่ ตลอด ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาบ้านพัฒนาโรงเรียนก็ได้นำเครื่องจักรหรือว่า ความรู้ที่ศึกษามาปรับมาใช้แล้วก็มาพัฒนาร่วมกับบ้านวัดโรงเรียนก็คือไม่ได้ขาด มีการ ช่วยเหลือ ชาวบ้านมาโดยตลอดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เกษตรกรที่ มีคุณภาพ ในทุกๆด้าน
นายอนุอมฤกหรือว่าพี่นุของน้องๆ หรือน้องนุของพี่ๆเนี่ยก็เป็น Young Smart Farmer นะคะที่ มีความคิดสร้างสรรค์เนาะแล้วก็ ขยันอดทนเนาะแล้วก็ ผลงานที่พูดมาน่ะเป็นผลงานที่เขาปฏิบัติจริงๆเนาะในฐานะของเกษตรอำเภอเนาะก็ขอยืนยันว่าน้องอนุน่ะเขาก็เป็น Young Smart Farmer ที่ รุ่นใหม่เนาะที่ได้นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ให้การทำงานของในฟาร์มเขานะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในเรื่องของลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานเนาะก็เป็นผู้นำรุ่นใหม่เพื่อที่ จะพัฒนาฟาร์มของเขาให้ดีที่สุดเนาะแล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะขอยืนยัน เนาะขอสนับสนุนการทำงานของน้องนุเนาะ Young Smart Farmer ของเราค่ะขอบคุณค่ะ